เตือนนักมวยเข้มแหละครับกรรมการบุญพาปรากฏผลครับให้ออกอาวุธครับยกสามแล้วนะครับ พยายามแทงจิกที่ต้นขาครับทองพูน มหาสมุทรไม่สนนะครับตีสูงไว้ก่อน
มวยเสียเปรียบช่วงแต่ว่าไปคล้องไปชิงจังหวะจับเข่าตั้งศอกกระแทกครับ ถีบครับ ถีบครับ นี่มาแล้วครับซ้ายของทองพูน ซ้ายครับ
แทงแบบไม่จับเลยนะครับแทงซ้ายยาวๆครับถีบซ้ายครับ ขยับเข้าไปครับเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วนะครับยกนี้ของมหาสมุทรครับแผนอยู่ตรงนี้ครับ
วางแผนมาอย่างนี้ครับ เขาต้องเดินตามแผนนะครับ เป็นการ บริหารกำลังว่าสามยกนี่เหลือเฟือแล้วครับถ้าบุกถ้าบี้ถ้าลุยขยี้ ดันถีบก่อนมวยสูงมวยยาวแล้วครับ อาวุธที่ถนัดคือเข่าแล้วครับอู้นี่ครับแต่ว่าทองพูนนี่หมัดก็หนักเตะขาเจาะยางก็แรงครับ
ตีจิกหน้าขาไว้ครับเอาละครับเด้งสูงครับเจอขวาโต้จากมหาสมุทร แล้วก็พยายามจะยัดนะครับกรรมการแยกซะก่อน
สูงยาวฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร เจาะยางอีกแล้วครับ นี่ฮะโจมตีไปที่ฐานล่างก่อนเลย
อ่าเผลอๆครับเตะบริเวณขอบกางเกงครับ เดินถีบนำไปก่อนครับมีอาวุธนำครับ ถีบนำอ้าวแหมพยายามจะสะบัดศอกกดแขนเอาไว้ครับ กดแขนเอาไว้ตีซ้ายมาก่อนครับทองพูนครับ ขวาโต้จากมหาสมุทร กรรมการบุญพาแยกครับได้ตีคนละที
และเสียบแต่ว่าดูครับ นี่ฮะปากแข้งยาวๆนำไปก่อนทองพูนโต้คืน อาวุธหนักแรงนะครับจ่อยางครับนี่เตะทีก็สะดุ้งเหมือนกันครับมหาสมุทร
เล่นงานช่วงล่างครับทั้งขาซ้ายขาขวาครับ โอ้ยแทงซ้ายสวยครับเตะขามาฮุกซ้าย ยังโดนเหลี่ยมไม่ดี ขยับเข้าไปต่อครับมหาสมุทร
โอ้แกยกแต่ละดอกสะเทินน้ำสะเทินบกเหมือนกันครับเข่าของมหาสมุทร ความสูงความยาวหกไม่เคยปราณีใครจริงหรือดูครับ ดันค้ำจังหวะเสียบครับ เข่าซ้ายเสียบเข่าซ้าย โอ้ไปแต่ละดอกนี่เป้าหมายหน้าเป้าใหญ่ล้วนๆเลยครับ
ขยันจะดักศอกนะครับโอ้ยแทงซ้ายครับ เดินต่อครับ อ่า ทองพูนให้สัญญาณบอกว่าแทงต่ำไปนิดนึงเอาเตะซ้ายครับทองพูนเจอศอกขวาของมหาสมุทรครับ เนี่ยครับ หมดยกครับเข้มข้นแล้วครับ
สนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดและขอบคุณสารกำจัดวัชพืชคู่พิชิตแกมิดบวกแซงชั่น
ตีซ้ายนะครับพยายามอุ้มตีครับทองพูนครับ ก็คงจะขึ้นคอลำบากนะครับเพราะว่าเสียเปรียบช่วงครับถีบเอาไว้ครับมหาสมุทรเตะขวาครับมหาสมุทรครับทองพูนขยับเดินเจอเข่าซ้ายของมหาสมุทรครับเนี่ยครับดักแทงซ้ายเอาไว้ครับหมัดหนึ่งสองก็ไม่ถึงครับเจอเข่าซ้ายครับ อ่าแล้วก็รวบรวบตีเข่าขวาครับทองพูน เจอซ้ายโต้ครับ
อ่า ส่วนมากแล้วสูงยาวนั่นแหละ ร้อยสิบห้าปอนด์วันนี้ครับโหนครับโหนมวยสูงครับทองพูน มาวงในประชิดติดวงในนี่มหาสมุทรเองก็ตีเข่าลำบากเหมือนกันครับ
ไปครับถีบขวาถีบซ้ายครับเอาแล้วแทงซ้ายครับอ่านี่ครับแทงซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับเอาหมัดขวาครับทองพูน พยายามคิดบวกนะครับบวกด้วยหมัด ในครับในก็ตีกันไม่ได้ครับ
ต่อไปมหาสมุทร ปุยวางขวาแทงคืนแทงอีกดอกหนึ่ง
อืมแทงซ้ายนะฮะแทงซ้ายสวยมากครับเจอเข่าซ้ายโต้จากทองพูนครับแล้วก็โหนครับทางด้านของทองพูน กรรมการแยกมาครับ
เร่งเกมนะครับ โดยเฉพาะมหาสมุทรนี่ ทีมงานแป้มินบุรีกำกับข้างล่างครับ ออกอาวุธไวๆครับคิดไวทำไว
โอ้ยัดซ้ายยัดขวายัดได้ดีมากครับวันนี้มหาสมุทรมั่นใจเลยครับเอาสับศอกขวาครับ ทองพูนก็ไล่ขาเอาไว้
ไม่หยุดเลยแล้วครับ
เอาละครับแปะมินบุรีสั่งให้เดินเดินไม่หยุดนะครับนี่ครับสับนะครับเสียบซ้ายเสียบซ้ายครับทองพูนทองพูนต้องโต้หน่อยแล้วนะครับ แเป็นพ่อบุญรับซะเยอะ
ความสูงความยาวครับก้าวแล้วเสีย จังหวะสับศอกครับโอ้โหทองพูน นี่ฮะโอ้สะอื้นเลยครับ
โอ้โหแม่ เนี่ยครับ แทงซ้ายแทงซ้ายยาวๆครับโอ้โห ขยับเข้าไปครับสับศอกด้วย
อ่าพอได้ทีเลยแกไล่ขย่มเลยครับหมดยกที่สี่
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
แต่เร็วบังไม่อยู่แล้วครับลูกก้าวเข้าไปเสียบของมหาสมุทร ยกนี้ ทองพูน ก็ต้องมีไม้ตายเอามาใช้เยอะครับโอ้โหดูครับเอ้าโดนแล้วครับ หมัดซ้ายขวา หน้าสะบัดทำท่าต้องถอยร่นเลยครับ
โอ้
มหาสมุทร
แกว่งเลยนะครับอาจโดนหมัดหนึ่งสองสามครับทำได้ดีครับทองพูนหมัดขวาครับถ้าเกิดหมัดนี้โดน
โอ้
เอาละครับวิกฤตเลยนะครับเอาหมัดขวาครับหน้าหงายอีกแล้วครับพยายามจะบวกศอกขวาครับมหาสมุทร
ครับ อย่าลืมว่าคะแนนมันเป็นยกแล้วครับ ยกนี้คนละยกหรือเปล่า ต้อง นี่ฮะ นาทีทองของทองพูนเหมือนกัน โอ้ต้องถอยเลยครับประคองเกมครับทางด้านมหาสมุทร
อือหือมีความหมายครับก็น่าคิดนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ ต้องกอดเอาไว้ครับเผาเวลาครับมหาสมุทรเบียดไปตลอดครับเจาะข้างล่างก่อนเจาะข้างล่างฮะแล้วก็ต่อยข้างบนครับ นะเผลอข้างบนก็เตะข้างล่างต่อยข้างบนครับ
ผลักออกครับทางด้านของมหาสมุทรต้องโต้ครับ ไม่โต้ไม่โต้เดี๋ยวยุ่งครับ เดี๋ยวมีหนังตัวอย่างครับ วันนี้จะฉาย
ยังมีมากกว่าหนึ่งนาทีโอ้ขวาดอกนี้ครับ ต้องเตะคืนเหมือนกันครับมหาสมุทรนี่ต่อยหมัดหนึ่งสอง โอ้ยกนี้เป็นยกที่ทองพูนนี่ถือว่าได้ใจเลยครับดักแทงไว้ดอกหนึ่งแทงไว้อีกดอกหนึ่ง ต้องออกอาวุธโต้กลับแล้วครับมหาสมุทรรับอย่างเดียวไม่ดี
อาถีบแล้วก็สับศอกขวาโอ้ยโดนศอกมากเข่าครับเข่าซ้ายเข่าขวาครับ โอ้โหเอาละโดนบ้างแล้วครับทางด้านของทองพูนครับเนี่ยครับจึกจึกจึกครับโอ้โห
เออ
ต้นน้ำปลายน้ำครับ
ครับ เร่งเกม ในยกนี้ โอ้กรรมการก็ยังจะให้นักมวยทำอีกครับ นี่ครับทองพูนนี่ เปลี้ยล้าไปหมดแล้วครับ จากการเร่งต้นน้ำครับ มวยหมัดนี่เร่งต่อยในหนึ่งนาทีครึ่งนี่ฮะ จบแล้วครับ น้ำใจนักกีฬาครับ มหาสมุทรนั้นวัยยี่สิบปีทองพูนนั้นยี่สิบสี่ ก็ น้ำใจนักกีฬาสปิริต รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับมหาสมุทร มหาสมุทรมุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ ครับช่วงนี้ไปพบกับคุณป๋องแล้วก็คุณป๋อครับสักครู่